มาลุ้นอั่งเปากันสิ อุ้ยการเงินก็รวยอยู่นะ
ได้เท่าไหร่อะ
โอ้ยไม่รวยนี่หว่า
อะไรวะ
มาดูอั่งเปากันนะจ๊ะโป้ง โอ้หนึ่งแสนถึงเจ็ดแสนอีกเวน เออนะ ไป แสนห้า เรทตอนนี้นี่
แสนห้า
บรรลัยจัด
ใช้ได้
เมมเบอร์แพลตินัมจัดไปครับพ่อ ลีลาหน่อยลีลาเปิดโค้ดหน่อยดีกว่า
ไป
อ่าก่อน อันนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไร ไม่ค่อยได้ใช้นะอันนี้ โอ้โหมีวอลด้วย กองหน้าโลช็อต
เอ็กซูมโนช็อตไหม
อุ้ย
โอ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย ได้ใช้นี่โย
มีนี่อะ
เออ เมเน
ใส่กับเมเนเจอร์พี่
มีเยอะละ
และเฟิร์สทัชหาช่อง
เขาควายเพื่อทางหาช่องเขาควาย
เฟิร์สทัชหาช่อง
ปั่นก็ได้หาช่อง หาช่องปั่น
อุ้ยเฮียเอ้ย
อุ้ย
เฟิร์สทัชเขาควายโลช็อต
โอ้ยโลไอ้สัตว์ นี่จะเสื่อมมาอันนี้
เงิน สามจุดหก ถึง สิบสี่จุดสี่ ล้าน ไปครับ โอ้ย หลักสิบ หลักสิบ เอาวะ สิบเอ็ดวะ
อุ้ยเอาว่ะ โอเคหลักสิบโอเค
รับได้ อย่างนี้รับได้
โอเคเลยให้แบบนี้
เดี๋ยว มีอะไรบ้าง ร้อยสิบเอ็ด บวก กับท็อป แปดร้อย ไอ้แบงค์ได้อันนี้เหรอ
เออในล่างสุด
กากสุด
กลัวจะได้บนสุดอะดิ ปีใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
แปดร้อยว่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว บนสุดอยู่แล้ว
ปั๊บ
สีเขียว
เศษสตรีมเมอร์ว่ะโอเค
โอ้โหควาย
อุ้ยอันเดียวกันเลยเฮียเอ้ย
ไปเดียวกันครับผม
กระโปงกระโปงชิบหาย
มึงได้ตัวอะไรนะแบงค์
แล้วก็
แรชฟอร์ด
อ๋อเออแรดฟอร์ด
แล้วก็มาโก้ร้อยนะ
เอาแล้ว
แค่เพชร
มามา มาโก้ร้อย
โด ของดีมันอยู่นี่
โดยูทีเลยเหรอ
เฮ้ย
ต้องบราซิลก่อน
อย่างนั้นเลยเลย
กันหูว่ะ
อุ้ย ดีซี
โอ้ จบละไม่รวย โคตรจนโอโย
เนต้า อ๋อไม่ใช่ เอียโร่ อุ้ยหกล้านสี่
เดี๋ยวเฮ้ย แพงกว่าไอ้แบงค์อีก
เอาอยู่
เฮ้ย เกือบยี่สิบอยู่นะเนี่ย
ร้อยสามบาท
รวมตัง ได้โย และ เอมเมอรัลครับอันนี้ รับเลย
อ้าวไม่ใช่ของใคร
ของพี่ดิ
ของพี่โยเหรอ
ของพี่ดิ
เฮ้ยอันนี้ของจริง
เอาเมื่อกี้ของพี่โยเหรอ
นี่กูเปิดไปแล้ว
พี่ของพี่โย
เออ
เอมเมอรัลได้ยังไงอ่ะเติมกี่บาทอ่ะ
โค้ดนี่ไม่ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่
เติมเฉพาะคูณสองไง คูณสองเติมไปพันเดียว
โอ้เฟิร์สทัช เฮ้ย first touch อีกแล้ว หาช่องนะ หาช่องมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี โอ้หาช่องจริงไอ้เหี้ย
มีไว้ก่อนเออหายช่องจริง ช่องไหนไม่รู้ด้วยเฮ้ย
และอันนี้ไง first touch เวลแปด หาช่องปั่นละกันนะ ไปครับ
ยิงไกลปั่น
อุ้ยหาช่องธนู
อุ้ย พอได้
โอเคยิงยิงในกรอบคมนะตัวนี้
อืม
มีหาช่องไอ้ตัวตัวแล้วดิ
ใช้ได้ ไอตัวตัวมันแค่เวลห้าไงไอธนูมันเวลแปดไง
เออ จริงว่ะ จริงว่ะ
จบทุกรูปแบบ
อ๋อฮะ top price สี่ร้อยกับ top price เก้าสิบห้า
เอาใบบนสุดนะขอร้องอ่ะเฮีย
ไม่มีแต่ top price นะเว้ยของเอเมอรัล
ใช่ ไปครับผม โอ้โห
เออเฮ้ย
เอ้ย
สี่ร้อย
โอเค
มันสี่ร้อยหมด
ไปกลางๆอ่ะอ้าว
เอาเหรอสี่ร้อยหมดเหรอ
เออ ลดตังก่อนดีกว่าหกถึงยี่สิบสี่ มาหกถึงยี่สิบสี่ไปครับปัง โอ้โห กูได้น้อยกว่าโยอีกได้หกล้านเก้าเองต่ำหกไอ้เหี้ย
โอ้ไม่น้อยกว่ากู
อะ
ของกูนี่หลักสิบ
เย้
หกถึงยี่สิบสี่กูได้หกจุดเก้า
ทำจอไปก็เปิดขึ้นมาดูเลยเฮีย เฮ้ยได้เท่าผมเลยอะไรเงี้ย
เกินไปนะอันนี้นะ
ใช่
เออผม สามถึงสิบสี่
กูจะได้สิบกว่าล้านเนี่ยนะ
ได้เจ็ด
และกูขอเปิดเพลงหนึ่งที มา
<laughs>
ลำเหรอเปิดเพลงลำมาเลยเหรอ
ลำก่อน
เอออินเดียไอ้สัตว์
อิตาเลียไปเลย โอ้โห อี พี จบแล้วเอ้ยแรดฟอร์ดปะเนี่ยสัตว์
เอาว่ะเฮ้ย อีซัก อังกฤษ
โอ้
บัคลี่อ่ะ
บาร์คลี่โหเละเดี๋ยววันนี้เละ
จนกว่ากูอีก
การันตีสี่ล้านมึงให้กูสี่จุดสี่ไอ้สัตว์
เฮียกูรวยกว่าเห็นไหมกูบอกละ
<laughs> จริงไอ้เหี้ย
แพลตินัมกับไอ้มันล่อคนละเรื่องอืมไม่ต่างกันหรอก ดวงก็ชัด
การ์ดมันจะออกมาดีเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยบาร์คลี่เนี่ย สองตีนนะ
ขึ้นตีนไหมล่ะอะ